กราบเรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคน วันนี้กระผมจะออกมารายงานเรื่อง e-Catalog บริษัทฟินช้อปปิ้งจำกัด กระผมมาจากกลุ่มลีลา 2020 สมาชิกในกลุ่ม ประกอบด้วย 1. กระผม นายศรัณย์พัฒนัยสุรารักษ์ 2. นางสาวจารุนันท์เงินประเสริฐ 3. นางสาวสุชาดาอวยสวัสดิ์ และนางสาวนุจรีโพน้ำเที่ยง บริษัทฟินช้อปปิ้งจำกัด วิสัยทัศน์ ทีมงานมืออาชีพ มีความสามารถและเป็นหนึ่งเดียว พร้อมมุ่งมั่นสร้างสรรค์ไอเดีย ให้ได้คุณภาพด้านสินค้าและการบริการที่เป็นเลิศ พันธกิจ สร้างความสุขสะดวกสบายให้แก่ลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ เร่งการเจริญเติบโตผลกำไรในธุรกิจออนไลน์ที่มีอยู่และที่เกี่ยวข้อง สร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่และการบริการที่เป็นเลิศและเป็นที่ยอมรับของลูกค้า ดึงดูดและรักษาสมรรถภาพณการทำงานที่สูงสุดโดยการพัฒนาคนและพันธกิจร่วมกัน ค่านิยมแบบวัฒนธรรมขององค์กรเพื่อนำทีมสู่ความเป็นหนึ่ง ตั้งมั่นในจริยธรรม คือกล้ายอมรับผิดอย่างซื่อสัตย์และนำประสบการณ์นั้นๆมาเพื่อพัฒนาไม่ให้ผิดพลาดอีก สร้างสรรค์องค์กรมีความคิดริเริ่มคิดหาแนวทางใหม่ๆเพื่อมาปรับปรุงให้ได้ประสิทธิภาพในการทำงานขององค์กร มุ่งผลสำเร็จ กล้ายอมรับผิดอย่างซื่อสัตย์และนำประสบการณ์นั้นๆมาพัฒนาบุคลากรและทีมงานขององค์กรเพื่อไปสู่เป้าหมายที่องค์กรคาดหวังไว้ ยึดมั่นลูกค้า ตอบสนองความต้องการของลูกค้า และการให้บริการเกินความคาดหมาย ทำงานเป็น คือประสานงานและสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ คิดในด้านบวก ทำงานร่วมกันโดยไม่เกี่ยงกัน ห้างฟินเซ็นเตอร์ เป็นห้างที่รวบรวมเครื่องแต่งกายมากมายหลากหลายแบรนด์และหลากหลายราคา ให้ลูกค้าได้เลือกใช้ตามอัธยาศัย มีทั้งของสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ตั้งแต่รองเท้า เครื่องประดับ เสื้อผ้า และเครื่องสำอาง ห้างฟินเซ็นเตอร์เป็นห้างที่ตกแต่งอย่างสวยงาม ทั้งภายในและภายนอก สะดวกสบายแก่ลูกค้า มีลานจอดรถสำหรับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ มีบริการ สั่งสินค้าออนไลน์ แต่ละแผนกได้ด้วย สินค้าตามออเดอร์ที่ลูกค้า ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยู่ใกล้เคียงจากห้างนะครับ ก็จะมี Delivery จัดส่งทันที แต่ถ้าระยะห่าง จากห้างหรือว่าต่างจังหวัด จะมีเคอรี่หรือว่าบริการจัดส่ง ถึงลูกค้าภายใน 2-3 วันแน่นอนครับ ต่อมานะครับเราก็มารู้จักหลักการและเหตุผลของธุรกิจนะครับ ที่เลือกธุรกิจนี้เพราะเป็นสิ่งของที่ทุกคนต้องใช้ ปกปิดร่างกายไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวัน หรือใช้เพื่อในการ ออกงานโอกาสต่างๆ เสื้อผ้าและเครื่องประดับ สามารถทำให้เราดูดีได้ขึ้น มีกาลเทศะและความเหมาะสมในการแต่งตัว ใช้สวมใส่เครื่องประดับที่มีหลากหลาย ลูกค้าบางคนซื้อเครื่องแต่งกายมาเพื่อถ่ายรูปรีวิว เพื่อจำหน่ายต่อ เพราะสินค้าของทางห้างฟินเซ็นเตอร์ เป็นสินค้าที่ลดราคามาก บางคนซื้อสินค้า เพื่อสินค้านั้นๆมีโปรโมชั่น ปัจจัยที่ซื้อก็คือ แตกต่างกันไป ตั้งแต่เครื่องแต่งกายหรือสินค้าที่คุณลูกค้าผู้หญิงชอบซื้อบ่อยๆ อย่างเช่น เสื้อผ้าแบรนด์เนม หรือว่าเครื่องสำอางต่างๆ บางทีลูกค้าอาจจะซื้อไป แต่ว่าลูกค้าแบบซื้อไป แบบขายต่อ เพราะบางสินค้าบางตัวของทางห้างเราลดมากถึง 50% จึงเลือกธุรกิจนี้มาเพราะมี ความเป็นไปได้สูงในธุรกิจ และน่าจะเจริญเติบโตและก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วครับผม จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจร้านค้าออนไลน์ การเปิดร้านค้าออนไลน์หลากหลายคนนะครับ คิดว่าเป็นเรื่องยากและวุ่นวายทำคนเดียวไม่ได้ แต่ขอบอกเลยนะครับ การเปิดร้านค้าออนไลน์ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิด การเปิดร้านค้าออนไลน์ ถึงเราจะเป็นมือใหม่ แต่เราก็สามารถทำได้ เพราะ ไม่เช่นนั้นร้านค้าออนไลน์คงไม่ทยอยเกิดขึ้นอย่างมากมายในขณะนี้ ซึ่งในการเริ่มต้นเปิดร้านค้าออนไลน์ มีสิ่งสำคัญเพียงไม่กี่อย่าง อย่างที่เรานำมาวันนี้นะครับ ก็คือ 1. มองหาสินค้าที่เราอยากขาย ก็คือสินค้าที่เราอยากขายก็คือ เราอยากขายอะไรในชีวิตประจำวัน เรามองว่าคนภายนอกต้องการซื้อสินค้าอะไรจากธุรกิจออนไลน์ 2. หาแหล่งซื้อของ ก็คือสินค้าที่เราจะขายมีแหล่ง ที่ไหนที่สามารถ นำสินค้าตัวนั้นมาขายได้ และ ในการส่งหรือว่าเราซื้อมา จะได้ซื้อในราคาที่ถูกหรือไม่ และกำไรที่เราจะได้ในอนาคต มันเพียงพอหรือว่าไม่ขาดทุนหรือไม่ 3. เลือกช่องทางในการขายนะครับ ช่องทางในการที่จะขายสินค้าออนไลน์ มีมากมายไม่ใช่แค่หน้าเว็บไซต์ของแต่ละบริษัท แต่เราสามารถโพสต์ขายทั้งใน Facebook Line หรือว่า Instagram ของเราก็ได้ หรือว่าเราอาจจะแบบว่า รีวิวสินค้าฝากผ่าน Facebook ของเรานะครับ แบบว่าให้ลูกค้าเข้ามากดไลค์กดแชร์อะไรตาม กระแสที่กำลังโด่งดังในช่วงนี้ครับ ต่อมานะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครเป็นลูกค้าของบริษัท Finshopping ของเรานะครับผมง่ายๆครับผมแค่เรามีโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ได้ครับ อย่างเช่น Samsung หรือว่า iPhone เข้าไป โหลดแอปพลิเคชัน ถ้าเป็น Samsung ก็เข้าไปโหลดใน Play Store ถ้าเป็น iPhone ก็ App Store นะครับ ไปกรอกข้อมูลที่สำคัญในการที่จะเป็นลูกค้าของบริษัท Finshopping ก็คือ เบอร์โทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ และชื่อที่อยู่ ที่จะทำการจัดส่งสินค้า เมื่อกรอกเสร็จแล้ว ข้อมูลก็จะขึ้นมาว่าคุณเป็นลูกค้าของบริษัท Finshopping เรียบร้อยแล้ว นั่นเองครับ ง่ายๆครับผม ส่วนต่อมานะครับผมก็คือการที่เราจะเข้าไปในเว็บไซต์ของบริษัท Finshopping เพื่อเข้าไป เลือกซื้อสินค้าภายใน แอปฟินช้อปปิ้งของเรานะครับ ก็คือมันจะมีเมนูขึ้นให้หน้าจอเลยครับว่าเป็นบริษัทฟินช้อปปิ้ง แล้วก็จะมีช่องตารางเพื่อให้เราค้นหาสินค้าที่เราต้องการเลือกซื้อ ส่วนถ้าเราต้องการที่จะซื้อสินค้าตัวไหนแล้ว ในหน้าแต่หน้าสินค้านั้นๆ ก็จะมีรูปรถเข็น ถ้าเราจะซื้อเราก็แค่ไปคลิกตรงรูปรถเข็นตัวนั้น เราจะซื้อกี่อย่างก็ได้นะครับผม เสร็จแล้วสินค้าทุกอย่างก็จะไปรวมกันที่หน้ารถเข็น ถ้าเราจะทำการสั่งซื้อก็แค่เข้าไปตรงหน้ารถเข็นที่มีสินค้ารวมกัน เสร็จแล้วก็เข้าไปคลิกทำการสั่งซื้อ และราคาทั้งหมดก็จะประมวลมาให้ เราว่าเราจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ สำหรับช่องทางในการที่เราจะชำระเงินก็คือมีหลายช่องทาง อย่างเช่น อาจจะไปชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส ของ 7-Eleven ก็ได้ หรือว่าชำระผ่าน แอปพร้อมเพย์ของธนาคารที่เรามีอยู่ก็ได้นะครับผม ส่วนการจัดส่งสินค้าก็ตามระยะทาง ถ้าสมมุติว่าระยะห่างหรือว่าต่างจังหวัดก็ไม่เกิน 2-3 วันได้รับของแน่นอนครับผม แผนกแรกนะครับของบริษัทฟินช้อปปิ้งเลือกจำหน่ายก็คือแผนก เครื่องประดับเราเลือกมาก็คือเป็นนาฬิกานะครับ ตัวแรกเป็น Xiaomi นะครับผม ตัวที่2เป็น Move Smart Watch ตัวที่3เป็น U8U Watch นะครับ พร้อมบลูทูธได้ด้วยนะครับ ต่อมา Samsung ครับผม Gap S3 Dream Smart Watch ครับ รุ่น A9 Smart Watch A9 DZ09 นะครับ แล้วก็ Xiaomi หน้าจอสัมผัส OLED ส่วนเป็นนาฬิกาข้อมือธรรมดาครับ ก็จะเป็น G-Shock นะครับ แล้วก็ Casio และ Rolex นะครับผม ส่วนราคาและส่วนลดต่างๆ ก็จะมี ให้เราได้หาข้อมูลได้ในหน้าเว็บไซต์นะครับผม อย่างเช่นนะครับที่ยกตัวอย่างมาวันนี้นะครับ เป็นนาฬิกา G-Shock นะครับผม เป็นนาฬิกา G-Shock นะครับ ของใหม่แท้ 100% นะครับ ราคาที่เว็บของบริษัทฟินช้อปปิ้งจัดจำหน่ายก็คือ ราคาจะอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับ ส่วนตัวที่ 2 ก็คือนาฬิกาข้อมือ Casio นะครับ รุ่น EFV 570D นะครับผม ตัวนี้นะครับทางบริษัทฟินช้อปปิ้ง เซลล์นะครับลดราคานะครับ 50% จากราคาปกตินะครับ ราคานาฬิกาตัวนี้จะอยู่ที่ 4,400 บาท ทางแอป ฟินช้อปปิ้งของเราจะจำหน่ายแค่ราคา 2,200 บาทครับผม
ต่อไปก็เป็นแผนกครีมนะคะ เราก็จะเลือกมา 10 ซัพพลายเออร์ ก็คือ 1 พร 2 สมูทอี 3 นิเวีย 4 กานิเย่ 5 SK2 6 เภสัช 7 โอเล 8 เลอจูคิส 9 วัสลี และ 10 นูโทรจีน่านะคะ ก็คือทางเว็บไซต์ของเราจะจัดโปรโมชั่นส่วนลดของในเครือในแบรนด์ 10 แบรนด์นี้ก็คือจะเป็นแบรนด์โอเรนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่น 50 กรัมอยู่ในราคา 499 บาท ปกติ 599 บาทนะคะ ส่วนเลอจูคิสก็คืออยู่ ราคาปกติอยู่ที่ 499 ตอนนี้จัดรายการโปรโมชั่นเหลือ 359แล้วก็มีตัวสมูทอีที่เป็นตัวลดเรื่อง สิวอุดตันหรือสิวได้นะคะ อยู่ในราคา ตามในตะกร้าที่เราเลือกไว้ได้เลย ต่อไปก็ดูแผนกต่อไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาแผนกต่อไปเป็นแผนกรองเท้านะคะ เราก็จะเลือกมา 10 ซัพพลายเออร์ก็คือ Nike Adidas Puma Reebok Converse FitFlop Fila Onitsuka Skechers แล้วก็ New Balance นะคะ ซึ่งโปรโมชั่นของเราก็คือ ตอนนี้ที่ยกมาตัวอย่างมาก็จะเป็น New Balance นะคะ ที่ตอนนี้ลดราคาเหลือ 2,316 บาท มีทั้ง ให้เลือกหลายแบบหลายไซส์ตามที่ทุกคนต้องการได้นะคะ แล้วก็จะมีพวก ไนกี้ที่เป็นรองเท้าวิ่งเหมาะสำหรับวิ่งออกกำลังกายได้ให้ลูกค้าลองเลือกดู ส่วนโอนิสกะก็จะเป็นรองเท้าวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยก็คือสวมใส่ได้สบาย ในราคาที่ย่อมเยาคืออยู่ตอนนี้อยู่ที่ 2,450 บาทนะคะ คือมันมีหลายรุ่นหลายแบบก็ต้องลองดูนะคะ ในแบรนด์ ของเราในห้างของเราใน อันนี้ เดี๋ยวต่อไปมาดูแผนกต่อไปเลยนะคะ
ต่อมานะคะจะเป็นของแบรนด์เสื้อผ้านะคะ โดยจะมีทั้งหมด 10 แบรนด์นะคะ เสื้อผ้านี้จะเป็นเสื้อผ้าของวัยรุ่นนะคะ แบรนด์แรกจะเป็นของ AMP เป็นเสื้อผ้าที่อยู่มานานถึง 10 ปีนะคะ ด้วยการออกแบบประยุกต์กราฟิก แล้วก็ใช้แนวของสเก็ตกราฟิกซิตี้ Old School ฮิปฮอปร็อกวินเทจนะคะ อันนี้เป็นการออกแบบที่มีคุณภาพชิ้นงานสูงและราคาไม่ค่อยแพงนะคะ ส่วนแบรนด์ที่ 2 จะเป็นของ US and Team ตัวนี้จะเป็นลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ไทยๆ หายากในเมืองไทยนะคะ แล้วก็มีความโดดเด่นของลายเส้นเป็นอย่างมาก เสื้อผ้าก็ออกจะเป็นแนวจังหวะไทยๆนะคะ ถูกใจวัยรุ่น แบรนด์ที่ 3 Sneaker Villa นะคะ แบรนด์นี้จะเป็นเสื้อผ้า streetwear มีกลิ่นอายของ street อเมริกา เป็นเสื้อยืดกราฟิกธีมของกีฬา เป็นแจ็คเก็ตเสื้อ hoodie นะคะ กางเกงยีน กางเกง cargo pants นะคะ แบรนด์ที่ 4 จะเป็น p d u P d u เนี่ยจะเป็นร้านที่ขายอุปกรณ์ทางกีฬาทางสเก็ตบอร์ดมาก่อนนะคะ แล้วก็ผันตัวมาทำเสื้อยืด เสื้อยืดก็จะออกเป็นแนวของกีฬานะคะ มีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์สวยงามนะคะ แบรนด์ที่ 5 จะเป็น d e s c e n นะคะ ตัว d e s c e n เนี่ยใช้เวลาในการทำแบรนด์ถึง 2 ปี แล้วก็เป็นเสื้อที่เป็นแนว streetwear ระดับประเทศนะคะ ส่วนแบรนด์ที่ 6 จะเป็น เอโร่นะคะ เอโร่เนี่ยจะเป็นแนวกราฟ เสื้อแนวเสื้อยืด graphic design ที่ฮอตฮิตอันดับ ต้นๆในกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ส่วนแบรนด์ที่ 7 Six Sense นะคะ จะเป็นเสื้อที่มีลวดลายจัดจ้าน มีเซนส์ที่ดี มีไอเดีย และก็การนำเสนอที่น่าสนใจ แบรนด์ที่ 8 จะเป็น ดีเวนนะคะ เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อผ้าที่จะเป็นสไตล์ของตัวเอง เลิศหรูอลังการเต็มไปด้วยรสนิยม ส่วนแบรนด์ที่ 9 Nine Face นะคะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อฮิปฮอปโดยการออกแบบของคุณขันเงินและคุณเดนะคะ ที่มีคอนเซปต์ Moving Forward นะคะ ส่วนแบรนด์สุดท้ายเป็น มามาฟาก้านะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อแบรนด์สุด cool อย่างมามาซาก้าผลิต อย่างต่อเนื่องคล้ายๆกับ Apple นะคะ ที่จะมีการออกแบบเสื้อมาเรื่อยๆทำให้ลูกค้าไม่เบื่อนะคะ
ต่อมาก็จะเป็นแผนกโทรศัพท์มือถือนะคะ เรายกตัวอย่างมา 10 ซัพพลายเออร์นะคะ ก็จะมีเป็นของบริษัท Oppo นะคะ ตัวที่ 2 เป็น iPhone ตัวที่ 3 เป็น Realme ค่ะ ตัวที่ 4 เป็น Huawei แล้วตัวที่ 5 เป็น Apple นะคะ ตัวที่ 6 เป็น AJ ค่ะ แล้วตัวที่ 7 เป็น Mysin ค่ะ แล้วตัวที่ 8 เป็น Phoenix นะคะ และตัวที่ 9 เป็น Samsung ค่ะ ตัวที่ 10 เป็น Lenovo นะคะ วันนี้เราก็จะมายกตัวอย่าง 2 ตัวอย่างของโทรศัพท์ที่มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับร้านค้าของเรานะคะ 1 เป็น Realme 6 Pro ค่ะ เราจะมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ช่วงนี้ผ่อน 0% นาน 10 เดือนนะคะ หรือว่าจะเป็น Lenovo Tab 7 นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 4,990 บาทค่ะ รับประกันศูนย์ 1 ปีนะคะ หรือว่ามีปัญหาคืนเครื่องในภายใน 7 วันได้นะคะ กลุ่มของดิฉันก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ